สวัสดีครับ วันนี้ชัชสมุนไพรก็มาหาขุด หัวเง่าของ ราก30นะครับ หรือสาวร้อยผัวนั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังออกหน่อเลยนะครับ หน่อสวยงามมากคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งเลยนะครับ สีออกม่วงๆตอนนี้ ไม่สามารถให้ดูใบได้นะครับเพราะเขาล้มต้นลงไปเขาตายแล้ว ช่วงกุมภามีนานะครับ มกรากุมภามีนานี่ต้นจะเริ่มโทรมลงไปนะครับ แต่เข้าต้นมีนาเขาจะเกิดใหม่นะครับ เกิดใหม่ วิธีการขุดเราจะไม่ขุดทั้งหมดนะครับ เราจะขุดซีกเดียวหรือครึ่งหนึ่งนะครับใช้ตัวยา มันเยอะครับป่านี้เยอะมาก หัวยาวประมาณสัก60 เซนนะครับ หัวยาวมากขุดไม่หมดมันขาด นี่นะครับ หัวของเขา เป็นยาสุภาพสตรีนะครับ ไปเพิ่มฮอร์โมน สำหรับสตรีนะครับ อายุประมาณ 30 ถึงวัยทองนะครับ ควรหามาดื่มนะครับตัวนี้ รักษาภายในนะครับ ช่วยเร่งฮอร์โมน เร่งน้ำนมด้วยนะครับ นำไปต้มน้ำดื่มกัน หรือไม่เราก็ ถ้าตากแห้งจะดุดอยู่ได้นานนะครับ ตากให้แห้งเลยประมาณสัก1 อาทิตย์ ถ้าเราจะต้มก็ได้ครับ ถ้าเราจะตากแห้งแล้วก็มาบด เป็นผงนะครับปั้นเป็นลูกกลอนผสมน้ำผึ้ง ดื่มทานเช้าเย็นนะครับ ผู้หญิงวัยทองควรดื่มนะครับตัวนี้ ผิวพรรณเต่งตึงนะครับ แต่ก็มีข้อห้ามอยู่นะครับ ผู้หญิงท่านใดที่เช็คร่างกายว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับไม่ควรดื่มนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า สารตัวนี้จะไปเร่ง โรค เชื้อมะเร็งเชื้อแบคทีเรียให้เติบโตได้ไวนะครับ หาต้มดื่มทานกัน สำหรับสาว วัยเจริญพันธุ์นะครับช่วงมีรอบเดือนไม่ควรดื่มทานนะครับ ตัวนี้ เราคนไทยใช้ยาไทยนะครับสมุนไพรไทยไปครับไปกับชัชสมุนไพรครับผมสวัสดีครับ